สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดียินดีต้อนรับสู่บ้านสวนโฮมฮักตะวันงามฟาร์มมิ่งครับผมมีหลายคนนะครับเพิ่นคอมเมนต์มาถามอยากเห็นวิธีการ ให้น้ำนะครับวิธีการรดน้ำนะครับแปลงเพาะกล้าในถาดหลุมคลิปนี้นะครับบ่าวเอจะพามาหดน้ำแปลงเพาะกล้านะครับผมมื้อนี้เข้าสู่มื้อที่สามแล้วนะครับผม วิธีการหดน้ำนะครับของผมยกตัวอย่างใส่สายยางนะครับผมสายยางเปิดน้ำก๊อก
ครับพี่น้องครับหลังจากที่เฮาเปิดก๊อกแล้วเนาะเฮาก็ใส่สายยางมาหดเป็นฝอยๆครับ หดน้ำนะครับหรือว่ารดน้ำแปลงเพาะกล้านะครับก็คล้ายๆกันกับรดน้ำแปลงผักนั่นแหละครับพี่น้อง อยู่ที่ว่าเฮาจะใส่สายยางหรือใส่บัวนะครับในที่นี้บ่าวเอมีสายยางแล้วก็มีก๊อกน้ำนะครับ ก็เลยใส่สายยางแทนเนาะครับเนาะถามว่าถ้าใส่บัวรดน้ำได้บ่ก็ได้คือกันครับ แล้วก็มีบางคนถามมาว่า เฮาเพาะกล้าแบบนี้จำเป็นต้องให้ปุ๋ยจำเป็นต้องบำรุงบ่นะครับบ่าวเอตอบเลยว่า บ่จำเป็นก็ได้ครับเพราะว่าการเพาะกล้าในถาดหลุมของเฮานี่ใช้เวลาอยู่ประมาณสองสัปดาห์นะครับหรือว่า สิบห้าวันถึงยี่สิบวันนี่ก็สามารถนำไปลงแปลงปักดำได้ละเด้อครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สามของการเพาะกล้า หลังจากที่เฮาผสมข้าวผสมดินนะครับ ลงมาเทใส่ถาดปาดให้หน้าเรียบแล้วก็เอามาวางไว้เรียงรายกันเป็นแถวจังซี่ล่ะครับหลังจากนั้นก็คลุมด้วยผ้าสแลนนะครับถามว่าคลุมผ้าสแลนเพื่ออิหยังนะครับ บ่าวเอขอตอบนะครับคลุมผ้าสแลนเพื่อนะครับควบคุมความชื้นของหน้าดินนะครับเพราะว่าฤดูนี้นะครับเป็นฤดูหนาวนะครับตอนกลางเว้นนี่ แสงแดดจะแห้งแน่จักหน่อยครับพี่น้องครับ แล้วก็มีมีลมมานำครับผมจึงจำเป็นที่จะต้องคลุมผ้าสแลน อ่าในระหว่างที่เพาะกล้านะครับ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับหลังจากที่เรารดน้ำนะครับทุกมื้อเลยนะครับเด้อมีบางคนก็สอบถามมาว่าให้น้ำจักมื้อมื้อละจักครั้งนะครับบ่าวเอก็ขอตอบว่าเอาตามที่เราสะดวกครับจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้นะครับแต่กรณีที่เราเพาะกล้าในกลางแจ้งเราก็จำเป็นที่จะต้องรดน้ำเทิงเวลาเช้าแล้วก็เวลาเย็นนะครับผมสาเหตุที่ต้องให้น้ำอย่างสม่ำเสมอก็เพราะว่าหนึ่งเลยครับถาดเพาะกล้าของเราเป็นหลุมตื้นนะครับหลุมน้อยๆใส่ดินได้น้อยเดียวครับพี่น้องครับ แค่แดดมาเบิดมือเบิดเว้นนี่ก็ทำให้ความชื้นหายไปนำแสงแดดแล้วนะครับผมเราก็จำเป็นที่จะต้องให้น้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับแค่เช้ากับแลงแค่นั้นครับผมนับไปเลยครับตั้งแต่วันที่เพาะกล้าไปถึงหนึ่งสัปดาห์นะครับก็จะเริ่มมีต้นกล้างอกขึ้นมาแล้วครับ หลังจากที่ต้นกล้าเริ่มงอกขึ้นมานะครับมีใบหนึ่งสามารถรื้อผ้าสแลนออกพร้อมกับดึงตะข่ายกันนกออกได้เลยครับผมช่วงแรกๆจำเป็นที่จะต้องใส่ตะข่ายกันนกด้วยครับเด้อเพราะว่าเฮาบ่มีเวลามานั่งเฝ้าเบิดมื้อบ่บ่มีเวลามาไล่นกครับผมใส่ตะข่ายแบบนี้จบครับพี่น้องครับซื้อมาหนึ่งครั้งนะครับใส่ได้หลายปีเลยครับนี่บ่าวเอกก็รื้อมาจากแปลงปลูกผักนะครับผมไอ้ที่ล้อมกันแมวกันไก่นั่นแหละครับ
โอเคครับพี่น้องครับการหดน้ำก็มีเพียงเท่านี้ครับผมแล้วแต่เราจะเลือกใส่ว่าจะหดสายยางหรือใส่บัวรดน้ำนะครับได้ทั้งนั้นนะครับผม ใส่สปริงเกอร์ได้บ่ก็ได้คือกันครับแล้วแต่เฮาสะดวกครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็ กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้บ่าวเอ๋นำในเด้อครับพี่น้องครับบ้านสวนโฮมฮักตะวันงามฟาร์มมิ่งครับผมฝากนำแน่กันแล้วกันครับสวัสดีครับ